สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ wartech zone แหล่งรวมข้อมูลเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลก ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงรายละเอียด สมรรถนะและราคาของระบบอาวุธที่กำลังถูกจับตามอง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การป้องกันภัยสมัยใหม่ นั่นคือ DART 2026 Missiles ขีปนาวุธต่อต้านเรือและอากาศยานความเร็วสูง ที่กำลังกลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ของหลายประเทศ DART หรือชื่อเต็มว่า Driven Ammunition Ready Time เป็นระบบขีปนาวุธขนาดเล็กที่ถูกพัฒนาโดยอิตาลี ผ่านบริษัท Leonardo เพื่อใช้งานร่วมกับปืนต่อสู้อากาศยานเรือรบขนาด 76 มิลลิเมตร จุดเด่นของมันอยู่ที่ความเร็วความแม่นยำและความสามารถในการรับมือเป้าหมายที่มีความคล่องตัวสูง ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบ Sea Skimming หรือเครื่องบินโจมตีความเร็วสูง โดยในเวอร์ชั่นล่าสุด DART 2026 ได้รับการปรับปรุงให้สามารถรับมือภัยคุกคามยุคใหม่ได้ดีกว่าเดิมหลายเท่า ตัวขีปนาวุธ DART 2026 มีโครงสร้างน้ำหนักเบาและออกแบบให้มีค่าการต้านอากาศต่ำ ทำให้สามารถพุ่งออกจากลำกล้องด้วยความเร็วเริ่มต้นสูงกว่า 1,200 เมตรต่อวินาทีหรือราวแมท 3.5 และสามารถรักษาความเร็วในระดับสูงตลอดเส้นทางการบิน จุดนี้ทำให้มันสามารถเข้าโจมตีเป้าหมายได้ภายในไม่กี่วินาทีหลังยิง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการป้องกันภัยคุกคามที่มีเวลาตอบสนองสั้น อีกหนึ่งความพิเศษคือระบบนำวิถี DART 2026 ใช้เทคโนโลยี Command Guidance ที่ได้รับคำสั่งจากเรดาร์และระบบควบคุมการยิงของเรือรบแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถปรับทิศทางขีปนาวุธได้ตลอดการบินเพื่อตามเป้าหมายที่หลบหลีกอย่างรวดเร็ว ตัวหางบังคับถูกออกแบบให้ตอบสนองได้อย่างแม่นยำในเสี้ยววินาที ช่วยเพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมายมากกว่า 95% ในด้านสมรรถนะ DART 2026 สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งในระยะใกล้และระยะกลาง โดยมีระยะยิงประมาณ 8-10 กิโลเมตรต่อเป้าหมายอากาศ และสามารถใช้รับมือเป้าหมายทางผิวน้ำ เช่นเรือติดอาวุธเร็วในระยะไม่เกิน 5 กิโลเมตร ด้วยความเร็วและความแม่นยำสูงขีปนาวุธชนิดนี้จึงเหมาะสำหรับการป้องกันเรือรบขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่ต้องเผชิญกับการโจมตีจากหลายทิศทาง DART 2026 ยังมีหัวรบระเบิดแรงสูงน้ำหนักราว 2.5 กิโลกรัม ซึ่งแม้จะดูเล็กเมื่อเทียบกับขีปนาวุธขนาดใหญ่ แต่ด้วยความเร็วมหาศาลและการพุ่งชนโดยตรง ทำให้พลังทำลายล้างเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ความสามารถในการเจาะเกราะและสร้างความเสียหายกับโครงสร้างเรือหรือเครื่องบินศัตรูนั้นถือว่าเพียงพอต่อการหยุดยั้งการโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบยิงของ DART 2026 ใช้ร่วมกับปืน OTO Melara เศษ 76/62 Super Rapid ที่มีระบบอัตโนมัติสามารถโหลดกระสุนได้อย่างรวดเร็วถึง 120 นัดต่อนาทีหมายความว่าหากมีภัยคุกคามหลายลูก ขีปนาวุธ DART ก็สามารถถูกยิงออกทีละหลายลูกเพื่อเพิ่มโอกาสในการสกัดกั้น การใช้ร่วมกับระบบเรดาร์สมัยใหม่ยังช่วยให้เรือรบสามารถตรวจจับและตอบโต้ภัยคุกคามได้ก่อนที่จะเข้าใกล้ในระยะอันตราย สำหรับราคา DART 2026 ในตลาดสากลขึ้นอยู่กับสัญญาจัดซื้อและจำนวนการสั่ง แต่ข้อมูลประมาณการอยู่ที่ราว 50,000 ถึง 60,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ลูกหรือประมาณ 1.8 ถึง 2.2 ล้านบาทไทย ซึ่งเมื่อเทียบกับความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศที่รวดเร็วและแม่นยำ ถือว่ามีความคุ้มค่าสำหรับกองทัพเรือที่ต้องการเสริมระบบป้องกันชั้นใน Inner Layer Defense ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด หลายประเทศที่มีเรือรบติดตั้งปืน OTO Melara 76 มิลลิเมตร กำลังให้ความสนใจ DART 2026 เนื่องจากเป็นการอัปเกรดความสามารถเดิมโดยไม่ต้องเปลี่ยนระบบยิงทั้งหมด เพียงเพิ่มระบบควบคุมการยิงและกระสุนรุ่นใหม่ ก็สามารถยกระดับประสิทธิภาพการป้องกันภัยได้อย่างชัดเจน ในภาพรวม DART 2026 Missiles คือการผสมผสานระหว่างความเร็วความแม่นยำและการตอบสนองทันทีทำให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเรือรบสมัยใหม่ที่ต้องรับมือภัยคุกคามความเร็วสูงในระยะใกล้ และด้วยราคาที่ไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับขีปนาวุธต่อต้านเรือขนาดใหญ่ จึงไม่น่าแปลกที่หลายกองทัพเรือทั่วโลกจะเลือกติดตั้งระบบนี้ และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ DART 2026 Missiles อาวุธเล็กแต่ทรงพลังที่อาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสนามรบทางทะเล หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม wartech zone เพื่อไม่พลาดข้อมูลล่าสุดของเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนชื่อคลิป YouTube บวกคำบรรยายบวกแฮชแท็กบวกคีย์เวิร์ดภาษาไทย สำหรับ DART 2026 ให้ด้วยเพื่อให้โพสต์ลงได้เลย